สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ศุกร์ที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์ ตรงกับมื้อขึ้น แปดค่ำเดือนสี่ สองมื้อมานี้นะครับรู้สึกว่า ลม ลมแรง ยิ่งอากาศแห้งๆจั่งซี้เจอกับลมนี่อดเป็นห่วงที่สิบอกสิกล่าวพี่น้องบ่ได้ อดที่สิเว้าบ่ได้นั่นก็คือเกี่ยวกับ อ่าไฟ ใบไม้แห้งอากาศแห้งทุ่งไร่ทุ่งนาแห้งๆเจอกับลมเจอกับไฟ รู้สึกว่ามันสิอันตรายพอสมควรนะครับสิ่งที่อยากบอกอยากกล่าวนั่นก็คือให้พี่น้องเราระมัดระวังเรื่องฟืนไฟในช่วงนี้ นะครับบ่ว่าจะเป็น ดังไฟประกอบอาหารอยู่ทุ่ง พี่น้องที่ไปไร่ไปนาไปฮั้วไปสวนไปไร่ก็แล้วแต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพี่น้องอยู่ตีนเขาป่าเขาต่างๆเนี่ย ไปก่อไฟประกอบอาหาร ก่อแล้วก็อย่าลืม ดับไฟให้สนิทซะก่อน นะครับ บ่ว่าสิตามไร่ทุ่งไร่ทุ่งนา พยายามดับไฟให้สนิทก่อนสิ ไปเฮ็ดธุระอย่างอื่นนะครับเนื่องจากว่าลมแรงๆนี่ ไฟนี่มันสิบ่ดับง่ายๆเจอกับคล้ายๆเราปากเป่านั่นน่ะนะครับด้นฟืนที่ยังมีไฟอยู่ที่ยังดับบ่สนิทนี่มันก็สามารถติดขึ้นมาได้ แล้วก็เฮ็ดให้ อ่าไฟนี่ ลามไปไหม้สิ่งของลามไปไหม้ ทุ่งลามไปไหม้ป่า ก็ถือว่ามันสิสร้างความเสียหายให้กับพวกพวกเราได้นะครับถือว่าเป็นอันตรายยิ่งแล้วก็เฉพาะอย่างยิ่งกับ อ่าไฟที่ก่อบ่ว่าสิเป็นก่อผิงหนาว อยู่ตามบ้านหรือว่าก่อประกอบอาหารอยู่ตามบ้านของเรานี่ล่ะนะครับให้ระมัดระวัง เพราะว่าถ้าว่าเกิด ไฟไหม้จุดใดหม้องใดแล้ว สิดับยาก แล้วก็สิลามไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเพราะว่าลมมันแรงลมมันก็เป่าไป แทนที่มันสิ อ่า อยู่ในวงจำกัดมันสิบ่แม่นนะครับเพราะว่าลมนี่มันสิ อ่าพาเปลวไฟไปแล้วก็ไหม้ลามไปเรื่อย เป็นการ ไหม้บ้านไหม้เรือนของเราถือว่าเป็นเรื่องที่ อยากบอกอยากกล่าวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ไม้ขีดไฟขีดหยังลูกๆหลานๆที่เล่นไฟนี่ให้พยายาม เตือนลูกเตือนหลานแล้วก็ไม้ขีดก็พยายามให้อยู่ห่าง กับลูกมือลูกมือหลานผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุก่อไฟตาบ่ค่อยเห็นหุ่งบ่ค่อยนั่นก็เบิ่งๆเอา นะครับช่วยเตือน ในช่วงลมแรงจั่งซี้นะครับก็ด้วยความ เป็นห่วงพี่น้องนะครับก็จั่งได้บอกกล่าวกันนะครับสำหรับ อ่า มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ